วันนี้เรามากินข้าว นี่ อยู่ที่ร้านนี้ นี่ครับเมนู เมนูตามนี้ ว่าไง ว่าไงจ๊ะ แสดงว่าตัวนู้นดุแน่เลย
ไม่ดุสักตัวค่ะ
อ่าแล้วไม่ผูกไว้หรือไง
กลัวมันใหญ่มันวิ่งกลัวมันวิ่งไล่รถนะคะ
อ๋อ
ถ้าเห็นแค่ตัวมันเขาก็ตกใจกัน
นี่ นี่ผัดอะไรครับ
กะเพรากบค่ะ
กะเพรากบก่อนเลย อันดับแรก แล้ว กิน <laughs> นี่ครับ มากินได้ที่นี่ เข้าทางไปรษณีย์อัมพวา ข้ามสะพานมานิดหนึ่ง มากินกับคนนี้ครับ เย็นสบายติดลำกระโดง อันนี้อะไร
กะเพรารวมค่ะ
กะเพรารวมมิตร นี่ เดี๋ยวไปกินกันครับ มาแล้วครับ นี่ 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 นี่กะเพรากบ อันนี้กะเพรารวม ไปครับ ไปกินกัน